ถังขยะขนาดใหญ่แบบฝาสวิงความจุขนาด 50 ลิตรใหญ่มากทำจากพลาสติกเกรดส่งออกเนื้อหนาทนทานดีไซน์สวยสไตล์มินิมอลด้านนอกเป็นเนื้อด้านสามารถจับได้ง่าย ส่วนด้านในตัวถังเป็นเนื้อลื่นสามารถทำความสะอาดได้ง่ายสินค้าราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ ถังปั่น 2 ระบบพร้อมไม้ถูแถมผ้าม็อบไว้เปลี่ยนอีก 6 ผืนถังปั่นตัวนี้ใช้งานง่ายและสะดวกมาก เพราะเป็นถังปั่นซักและปั่นแห้งในตัวถังเดียวถังปั่นแห้งเป็นสแตนเลสปั่นได้เร็วผ้าแห้งไวส่วนตัวไม้ถูทนทานปรับสั้นยาวได้และหมุนได้ผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ซับน้ำได้ดีเก็บฝุ่นเส้นผมได้ดีมากสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ ชั้นวางของติดผนังดีไซน์สวยติดตั้งได้ง่าย โดยไม่ต้องเจาะผนังติดได้แน่นหนาหลุดยากไม่ก๊องแก๊งแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีวางของได้เยอะห้องน้ำมีความเป็นระเบียบไม่เกะกะชั้นวางของตัวนี้ขายดีมากราคา100 กว่าบาท ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจสั่งซื้อสินค้าตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยค่ะ วันนี้เราขอแนะนำที่หนีบไม้ถูพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน4คลิป5ตะขอมีให้เลือก2สีติดตั้งง่าย โดยไม่ต้องเจาะผนังหนีบได้แน่นไม่ร่วงหลุดง่ายรับน้ำหนักได้ดีมากจัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยหยิบใช้งานได้ง่ายราคาไม่แพง100 กว่าบาทสนใจสั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าค่ะ ชั้นวางไข่3ชั้นเอาวางไว้ในตู้เย็นเป็นระเบียบมากหยิบใช้ได้สะดวกวางได้ทั้งหมด30 ฟองสามารถวางไข่ได้ทุกขนาดช่วยถนอมไข่ให้อยู่ในสภาพดีที่สุดทำจากวัสดุคุณภาพดีไม่เปราะแตกหักง่ายทนทานใช้ได้นานทำความสะอาดได้ง่ายราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าค่ะ